สวัสดีค่ะ มารู้จัก แป้งพัฟเยอรมันกันจ้ะนี่ Blätterteig ซื้อมาจาก ซุปเปอร์มาร์เก็ตจ้ะที่เยอรมันจะมีทุกร้านจ้ะ เนาะ เราไม่ต้องทำเองจ้ะสะดวกสบาย ที่บ้านเราก็น่าจะมีตาม แมคโครเนาะจ้ะเนาะ โลตัสน่าจะมีจ้ะแต่เคยเห็น เขาซื้อกันที่แมคโครเนาะส่วนมากนะ เนี่ย แล้วก็เอามาทำ ของหวานจ้ะนี่ เนาะ ทำได้หลายอย่างจ้ะก็ ลองดูเมนูในอินเทอร์เน็ตกันจ้ะฉันก็เอามาแนะนำเฉยๆเผื่อใครที่ อยาก ทำขนมง่ายๆไม่ต้องทำแป้งพับเองเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ วิธีอบวิธีทำเขาก็บอกอยู่ข้าง ถุงนี่จ้ะไม่ยากเนาะ ไม่ยากไม่ยากจ้ะ Blätterteig วันนี้ฉันจะเอามา ทำกับแอปเปิลจ้ะแอปเปิลฉันก็หั่นแล้วก็ พัดใส่กับเนยจ้ะแล้วก็น้ำตาลอบเชยจ้ะ นะ แล้วก็จะเอาไข่ กับนมผสมกันใบทาตอนก่อนเราจะอบจ้ะเนี่ย นะ แนะนำกันจ้ะ ใครอยาก ทำขนมง่ายๆลองไปหาซื้อมาทำดูจ้ะ แป้งพัฟเยอรมันจ้ะขอบคุณหลายๆมาชมคลิปจ้าสวัสดีจ้า